นำพาทุกท่านมาที่หมู่บ้านกั๊มทาน หรือหมู่บ้านเรือกระด้ง ตั้งอยู่ในเมืองฮานอยทางตอนกลางของประเทศเวียดนามครับ ที่นี่ชุมชนส่วนใหญ่ทำอาชีพประมง และอีกอาชีพหนึ่งก็คือการนำนักท่องเที่ยวร่องเรือกระด้ง การล่องเรือกระด้งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว เพราะความแปลกใหม่บ่คือผู้ใด และการล่องเรือกระด้งยังได้สัมผัสชีวิตชาวบ้าน และบรรยากาศความสวยงามของแม่น้ำและลำคลอง นี่คือบรรยากาศของการล่องเรือกระด้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านกั๊มทานหรือหมู่บ้านเรือกระด้งที่เฮารู้จักกันดี นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการล่องเรือกระด้งกันครับ
Còn ông Thái tôi ông đây thì ông về ông nghỉ.
Đâm đi, đâm được. Đâm được, được, được.
Từ từ cầm đó chị ơi.
เอามือไปจับ
Cầm lại đi, từ từ từ.
นี่ครับนี่ครับ เรือเรือกระด้งอยู่ที่หมู่บ้านเรือกระด้งนะครับ
วันนาทีเจ้าวันนาที
ไว้โชว์มีแฟนไม่เจ้าชู้ทุกครั้งก็หวังจะรวย แต่ถูกหวยรักทานทองเป็นโตเท่าโซ่อย่างนั้น ใส่แล้วมันจะเป็นไง รถเก๋งสักคัน มันก็คงจะดิ่งสิ่งไปไหนมาไหน คนไม่เจ้าชู้ยังมีอยู่ไหม ได้ก็เจ้านะสิ มีเงินเต็มกระเป๋า มีบ้านหลังเบ้อเร่อมีแฟนเป็นเธอ มีเธอเป็นแฟน มีทองเป็นถังมีตังเป็นถุงมันก็แค่ในฝันบ้านใหญ่สักหลังสักสิบกว่าชั้นดูแล้วคงเป็นแบบนี้มีใครสักคนมาช่วยเกาหลังว่างก็เดินควงแขนถ้าหากเป็นเธอได้เธอเป็นแฟนก็แต่แต่แต่นะสิ
Nhưng ba mình